ชัยครับขอเชิญชมนะครับศึกมวยไทยรากหญ้าตลาดคนเดินเพลินเมืองพลในวันที่7สิงหาคมนี้ครับสนามมวยเวทีมวย ตลาดคนเดินเพลินเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการดีที่น่าสนใจ ไม่ตามไม่ได้นะครับในวันที่11วันศุกร์ที่11สิงหาคมนี้ครับที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีครับรายการมวยนัดใหญ่ศึกลูกพระวิษณุ รายการใหญ่เมืองสุราษฎร์ธานีครับประชาสัมพันธ์โดยเสือสุราษฎร์ครับ
บนเวทีก่อนบนเวที ฝ่ายแดงอนุวัฒน์น้ำเงินเพชรทวีศักดิ์เอาอย่าหลุดนะเดี๋ยวคอต้องมาการคอต้องระมัดระวังนะครับเอาก้าวมวยดีวิธีเอาซ้ายไปโอ้ยเตะยัดไปเอาคืนไม่ได้คุณเชษ
เล่นของหนักหนักหนักแรงแรงครับ อนุวัฒน์ ยกซ้ายบังไว้ เสียช่วง ได้กระดูกขยับนิดนึง เพชรทวีศักดิ์ออกซ้ายได้ 3-4 ไฟไร้พ่ายครับแม่ออกได้เลยซ้ายหลังครับมีขวาหน้า หน้าตาใสมากครับ อนุวัฒน์อาศัยลูกคูขยับเดินไปครับ บีบเกมกระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆโอ้โหเกือบลูกนี้เกือบไปครับ
นั่นแหละครับ หลุดหลวมไม่ได้เลยครับจังหวะสองรออยู่แล้วเอาละครับเกี่ยวได้สับขาบ้าง ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเพชรทวีศักดิ์ยังไม่โดนหนักๆนะครับ น่าสนใจครับเกมนี้เปิดเต็มรูปแบบแล้วลื่นล้มแล้วครับจะถีบเขาแต่ว่าตัวเองล้มเองครับทางด้านเพชรทวีศักดิ์
วันนี้นะครับชูชีพสิริโภคาดูหน้าจออยู่อุทัยทัพอาสานะครับยุทธการบ่อเงินสจต้งปราจีนสจเอกลุ้นเลยลุ้น
ดูเยอะดูเยอะคุณนิติก็ดู
นิติดูด้วยนะสมุยนะสมุยนะ
ต้องดู
ต้องดูด้วยเอา
แม่เพราะว่าอยู่ทีมงานมือดีวิถีไทยอยู่เอามาเว้ย
โอ้ยโอ้โอ้
โอ้โดนหมัดซ้ายครับแม่ขาปัดไปนิดนึงครับโดนส่งไล่ทีนึงตอนนี้เพชรอนุวัฒน์โอ้โหมาชุดใหญ่เลยครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ
เอาละครับ รอยของแล้วครับทางด้านของเพชรอนุวัฒน์ VK เขาใหญ่ครับ นะครับหนักๆแรงๆแต่ว่ากาดซ้ายต้องอย่าตกนะครับเพชรอนุวัฒน์ เนี่ยครับแข้งซ้ายหน้าเกี่ยวได้หมัดซ้ายตัดลำตัวครับซ้ายเจอซ้ายอยู่แล้วนะครับ มวยอาวุธนั้นอยู่คนละข้างแล้วครับ มาทางมาทางกลับก็คนละทางครับ ทางด้านของอนุวัฒน์นู่นแหละครับตะโมดพัทลุงในขณะเพชรที่เพชรทวีศักดิ์หนองบัวแดงชัยภูมิครับ โอ้โห
ขู่เลยขู่เลยอนุวัฒน์นี่แม่ครับ อาศัยหัวใจครับกระดูกมวยคู่เอาลงล่าง
โอ้ย
แม่ลูกแบบนี้นี่โดนหลายครั้งครับดูครับเริ่มจะลุกช้าแล้วตอนนี้เผยจุดอ่อนให้เห็นแล้วครับเพชรทวีศักดิ์รอดอีกทีหนึ่งเอาว่าไงว่าไงว่าไงรอดไม่รอดพี่หมิง
เฮ้ย ไม่น่ารอดไม่น่าอีกเอ้าขาโอ้ย้
รอดไหม โอ ย นี่แหละกระดูกครับโดนต่อโดนด้วยครับ
โอ้โห
แคลเซียมไง นะแคลเซียมมันสูงครับโอ้โหยังอยู่ได้ยังอยู่ได้
เอ้ายังไหวเลยเนี่ย
5 วิ 5 วิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
5 วิ 5 วิ 5 วิ 5 วิยุติเลยโอ้โห
จบที่ยก3นะครับคู่เอกของก้าวมวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับ เนี่ยครับผ่านด่านอันตรายไม่สำเร็จเลยครับ อนุวัฒน์ วีเคเขาใหญ่ครับ ชนะน็อกทางด้านของเพชรทวีศักดิ์ไปในยกที่3ครับจบยกเดียวกับทางด้านของยอดกตัญญูในไฟที่ผ่านมาแล้วครับกลับมาแล้วครับนี่คือดาวดัง